สบายดีสบายดีฮานดีเคเปิดเลยเดอ้อเขามาเบ่งเดอ้อลูกค้าเดอ้อเขามาเลือกออเดอรถเหลดเดอเปมนคันงามๆเดอ้อเพเภหลดคุณได้ก็นยังหลคยคันเดอ้อมีแต่รถลดรุ่นจกัจกใหญ่เนาะตัวนี้ดีโวโล่ก็มีเดอ้อดีโวโล่เดอ้อใหม่ๆงามๆเลยเจ้าสภาพพร้อมลุยงานพร้อมใส่งานแก่นักเลยเนาะตัวนี้เนาะ คันใหม่ๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อมักคันใดสนใจคันใดเขามาเบิ่งมาสอบถามเอาได้เนาะรถพร้อมใส่งานเลยเนาะสื่อไปบริเวณแยกยังเนาะมีแต่พร้อมลุยงานเลยมักคันใดแบบใดสีสันแบบใดเขามาเบิ่งได้เนาะจะเป็นโตโยต้าบอหรือว่าจะเป็นดีวอลโล่ลายสีใดมักแบบใดเขามาสอบถามเอาได้เขายังมีหลายคันให้เลือกอยู่เนาะ มีแต่คันใหม่ๆงามๆเด็กพี่น้องเด้อผ่านมาไปได้คันได้กับเขามาสอบมาถามได้เนาะสามารถซื้อผ่อนได้เนาะพี่น้องเนาะเงินพี่น้องบาพอเขาสามารถผ่อนให้ได้เด้อในอัตราดอกเบี้ยต่ำจะคันงามๆนาะรถต้องสอง่ง,สงหลังแน่นเลยแต่ละคัน้นส่งหลังแน่นเลยเนาะขันข้นงามเลย เหมาะสำหรับไปแกะมันแกะเขา่าแกะวัตถุสิ่งของม,ม,มากนักเนาะราคาไปกันเองกันเองเด้อพี่น้องเด้อราคาเบาแพงเด้อเอามาสอบราคาพอได้เนาะอยู่ห้านเ,าเนาะจังหวัดตัดว, 8, 8, 4, 6, 4ว,วาาตัเบอร์ห่านเลยก็ได้เด้อสองแปดสองแปดสองสี่หกสี่เด้อพี่น้องเด้อมาสอบราคาบ้านบ้านพุปสว่างใต้เนาะห้านหอตั้งเนาะ นครไกรสนแขวงสวัรดเขตขอบเขตบ้านโพธสว่างใต้เด้อนครไกรสนแขวงสวัรดเขตเด้ออยู่เส้นทางอันหนึ่งเดอพี่น้องเด้อร์คงามเลยเนาะรถเนาะปีโก้ปีส่วนแปดเดอขายถือถือเด้อพี่น้องเด้อคันนี้เด้อขายล่างสต็อกออกให้เด้อขายถือไปเด้อสนใจเข้ามาเบิ่งได้แคปเตียเนาะปีสองพันแปดปีสองพันแปดเนาะคันนี้เนาะขายล่างสต็อกออกให้เด้อ ด่างสต็อกไฟเดือนเดิมพี่น้องเด้อรถยังใหม่ๆงามสภาพบลอดตับบบปิน่นถับประกันถ่ายได้เด้อตัวหลดเดอบ์ปลอดตับบบปิ่นทางในยังใหม่ยังงามไยเนาะพี่น้องเนาะขอบใส่งานเลยเด้อจักยังแน่นดยังดีหลายเด้อสนใจกับขอบมาผ่อนได้เนาะซื้อสดซื้อผ่อนได้ โก็ยังแน่นนังนาจากพรอบใส่งานทุกคันเด้อพี่น้องเด้อเขายังหลยคันอยู่เนาะเนื่องจากว่าสถานที่เขามันแคบห้องบริโอมาหลายเนาะขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามเขามาชมเนาะกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เขาจะมีส่วนลดให้อยู่หาเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารถเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์แล้วมาซื้อแคปจอมานัมเลอร์เราจะมีส่วนลดให้อยู่ด้วยซื้อรถมันนี่แถมฟรีน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะซื้อรถมันนี่แถมฟรีน้ำมันเฉลเลยเด้อน้ำมันแพงซอยกันอ่าขอบใจขอบใจพี่น้อง